สวัสดีครับอยู่กับช่อง Team Nanatas กันอีกแล้ววันนี้เราจะมา spoil สรุปอนิเมะกันต่อนะครับกับเรื่อง Infinite dendrogram ในตอนที่ 3 แล้วก็ตอนที่ 4 กันนะครับผมขอเปลี่ยนคำเรียกผู้เล่นหรือ Player เนี่ยเป็นคำว่า Master นะครับใครยังไม่ดูตอน 1 ตอน 2 เนี่ยย้อนกลับไปดูก่อนนะจ๊ะเผื่อมันจะงงตอนที่ 3 นะครับเปิดเรื่องมาที่เลกับบรูคกำลังนั่งคุยกันถึงการหายตัวไปของกลุ่ม PK ทั่วทุกทิศของอาณาจักรซึ่งในตอนที่2เนี่ยฟิกาโลบอกว่าจะไปจัดการทางทิศใต้ให้เพราะว่ามันเป็นทางผ่านไปยังสนามประลองที่พี่แกเนี่ยเป็น top rank แต่ว่าไอ้3ทิศที่เหลือเนี่ยกลุ่ม PK มันหายไปเหมือนกันเลเลยสงสัยว่าอาจถูกคนที่เก่งกว่าเนี่ยจัดการไปนะแล้วอยู่ๆเนี่ยก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมานั่งโต๊ะกับเลเธอมีชื่อว่ามารีแอดเลอร์นะครับเป็น master เป็นสายสืบคอยหาข้อมูลข่าวสารต่างๆมามารีได้บอกว่ากลุ่ม PK จาก3ทิศยกเว้นทางทิศเหนือเนี่ยถูก Death Penalty ไปแล้วเพราะว่าเหล่า master ที่วิวัฒนาการ Embryo ไปถึงร่างที่7 Superior ทั้ง4คนที่อยู่อาณาจักรอัลเตอร์เนี่ยเคลื่อนไหวกันแล้วซึ่งก็มี3 top rank สูงสุดและ Superior อีก1คนประกอบไปด้วยห่วงโซ่ไร้สิ้นสุดฟิกาโลเจ้าของ clan โลกพระจันทร์ฟุโซซึคุโยะเลเลบึงเล่าป่าเนื้อและผู้ที่ไม่ทราบตัวตนราชาแห่งการทำลายล้าง King of Destroy หลังจากนั้นเนี่ยมารีก็ฉายวิดีโอตอนที่กลุ่ม PK ถูก Death Penalty ให้ดู ที่แรกนะครับทางทิศใต้อาร์เมอร์ไจแอนท์หัวหน้ากลุ่ม PK ที่เน้นอัพพลังป้องกันกลุ่มนี้นะครับกำลังรอเหยื่อมาเพื่อทำการ PK อยู่ไม่นานเนี่ยลูกน้องของเขาก็โทรมาบอกว่าเหยื่อมาแล้วสิ้นสุดคำพูดลูกน้องทั้งหมดถูก Death Penalty หลังการแจ้งเตือนอาร์เมอร์ไจแอนท์นะครับถูกโจมตีด้วยโซ่จากฟิกาโลแต่ก็ป้องกันไม่ได้นะเพราะอัพป้องกันมาเยอะฟิกาโลเดินมาแล้วบ่นว่าโอ้โหวันนี้ถูกกันยั้งบ่อยเลยจากไอเลครั้งหนึ่งนะครับฟิกาโลบอกอาร์เมอร์ไจแอนท์ว่าขอใช้ทางเล่นเหมือนเดิมก็พออาร์เมอร์ไจแอนท์เห็นดังนั้นจึงบอกว่าขอยอมแพ้และจะถอยออกไปแล้วเอาใบทำสัญญาออกมาเพื่อสงบศึกและจะให้ฟิกาโลเนี่ยเดินเข้าไปเช็คแต่มันเป็นแผนของอาร์เมอร์ไจแอนท์นะครับเมื่อฟิกาโลเดินเข้าไปได้ระยะเนี่ยอาร์เมอร์ไจแอนท์ก็ใช้ skill Heaven Weight เป็นการเพิ่มแรงโน้มถ่วง 500 เท่านะครับแล้วก็ท่าไม้ตายของ Embryo ชื่อว่า Astro Guard Atlas จะเปลี่ยนพลังป้องกันที่มากกว่า 30,000 ของพี่แกเนี่ยไปเป็นพลังโจมตีและเพิ่มขึ้น 10 เท่าเป็นเวลา 10 วินาที อาร์เมอร์ไจแอนท์รัวหมัดที่มีพลังโจมตีไปที่ฟิกาโลนะครับ แต่ว่าอยู่ๆครับมีโซ่มาล็อกคอมันเนี่ยเลยถึงกับงงว่าฟิกาโลหลุดจากแรงโน้มถ่วง 500 เท่าได้ยังไงจากนั้นฟิกาโลก็เหวี่ยงอาร์เมอร์ไจแอนท์เนี่ยขึ้นไปบนฟ้าและดึงลงมาพบกับผ่าครึ่งด้วยอาวุธที่เหมือนกับดาบรวมกับเลือดไฟฟ้าจึงทำให้ PK ทางทิศใต้เนี่ยถูก Death Penalty ไป ต่อมาทางทิศตะวันออกนะครับ clan โลกพระจันทร์ที่นำโดยฟุโซซึคุโยะยกทั้งตี้เลยนะครับไปกระทืบกลุ่ม PK โดยฟุโซซึคุโยะใช้ skill ทำให้เป็นอัมพาตและเอาหอกเนี่ยไปเดินแทงตายทีละตัวทั้งหมดจึงถูก Death Penalty ไป ต่อมาทางทิศตะวันตกเลยครับเลเลบึ้งเล่าป่าเนื้อได้จัดการอย่างให้ไม่ทราบสาเหตุนะครับโดยใช้กำลังภายใน โอไมวะโมชินเดรุต่อยทีตัวแตกเลยโคตรโหดจึงทำให้กลุ่ม PK ทางทิศตะวันตกเนี่ยถูก Death Penalty ไปเช่นกัน และสุดท้ายทางทิศเหนือทิศที่เลถูก Death Penalty เลถามว่าใครคือคน PK มารีบอกว่าคนที่ทำการ PK คือมือสังหารซูพิเลียทำคนเดียวไม่เหมือนกับกลุ่ม PK ทั้ง3ทางทิศเหนือนะครับ ทางทิศเหนือในป่าที่เลถูก Death Penalty ปรากฏภาพการระเบิดอย่างมากมายกับฝนดาวตกเนี่ย และในวิดีโอจับภาพเงาบางอย่างขนาดใหญ่รูปร่างคล้ายเรือรบสันนิษฐานว่าเนี่ยคือ Superior MBO ของ King of Destroy การโจมตีที่ระเบิดทั้งป่าเนี่ยมือสังหารซูพิเลียเนี่ยกลับหลบหนีออกไปได้นะครับ เนมิซิสเลยบอกว่าดีเลยจะได้ไปจัดการกับเลด้วยตัวเอง เลกับเนมิซิสไปยังที่เกิดเหตุและได้พบร่องรอยกับการทำลายทั้งป่าเป็นการเผาป่าทิ้งเลยทีเดียวเลพูดว่านี่น่ะเหรอพลังของ King of Destroy หลังจากเดินสำรวจได้สักพักนะครับเนมิซิสก็ไปพบอะไรบางอย่างและเดินเข้าไปข้างในนั้นเลได้พบกับเชสเชอร์อีกครั้งซึ่งไอที่เดินเข้าไปเนี่ยมันเป็นระบบของเกมนะครับเชสเชอร์กำลังจะเตรียมฟื้นฟูป่าที่ถูกเผาไป ปกติเนี่ยจะไม่มีใครเข้ามาได้นะครับแต่ว่าเชสเชอร์บอกว่าเนมิซิสมีบางอย่างที่คล้ายกับพวกเขาและมีข้อมูลที่แปลงเป็นคำพูดไม่ได้เชสเชอร์ได้บอกคำใบ้ของ monster ตัวหนึ่งในทางที่เลจะไปว่าหัวใจของยักษ์อยู่ภายในท้องและหลังจากนั้นเลและลูกกำลังจะเดินทางไปเมืองกิเดออนมารีก็ขอติดรถไปด้วยจบตอนที่ 3 ตอนที่ 4 นะครับเปิดเรื่องมาที่กลุ่มของเลเนี่ยกำลังเดินทางไปเมืองกิเดออนระหว่างทางได้พบคนกลุ่มหนึ่งถูกโจมตีโดยฝูง monster เลจึงตัดสินใจเข้าไปช่วยหลังจากจัดการได้พวกเขาขอบคุณกลุ่มเลที่เข้าไปช่วยเหลือ แต่กลับถูกโจมตีโดยยักษ์สีแดงตนหนึ่งเลสามารถใช้ skill Counter Absorption กันไว้ได้ยักษ์สีแดงนั้นชื่อว่ากันรันด้าเลกำลังจะพุ่งเข้าไปโจมตีแต่เจ้ากันรันด้าก็ปล่อยควันพิษออกมานะครับทำให้เลเนี่ยติดสถานะเยอะแยะเลยพิษร้ายแรงมึนเมาอ่อนแอกันดาร่าเนี่ยต่อยไปที่เลขณะติดพิษแต่เลก็โจมตีสวนไปด้วย skill Vengeance is Mine แต่ damage สะสมเนี่ยแม่งยังไม่พอมารีได้ปา potion ล้างสถานะให้เลนะครับแล้วก็กันสถานะได้เป็นเวลา180วิ เลจึงวางแผนที่จะใช้ Vengeance is Mine อีกครั้งโดยความสามารถของ Vengeance is Mine นะครับคือสะสม damage ที่ได้รับมาเนี่ยและสะท้อนกลับไปเป็น2เท่า ส่วนทางลูกและ MBO ของเขานะครับสู้กับสัตว์ขี่ของเจ้ากันดาร่าให้ซึ่งเป็นนกยักษ์นะ มารีบอกว่าสู้ไม่ได้เป็นนักข่าวนะครับเลโดนโจมตีเนี่ยมี damage สะสมถึงประมาณ 4,973 เลจึงตัดสินใจใช้ skill Vengeance is Mine เพื่อเพิ่ม damage อีก2เท่าเป็น 9,800 กว่าๆเลสับไปที่หัวของเจ้ากันดาร่าจนระเบิดออกเนี่ยแต่ว่ามันกลับไม่ตายนะครับเลโดนต่อยสวนจนปลิวกระเด็นและกลับมาติดพิษอีกครั้งเลนึกขึ้นได้เกี่ยวกับความพูดของเชสเชอร์ที่ว่าหัวใจของยักษ์อยู่ภายในท้อง แต่เลก็ไม่มีแรงเหลือแล้วนะครับทันใดนั้นเนี่ยระบบได้แจ้งเตือนอะไรบางอย่างจนทำให้เนมิซิสวิวัฒนาการเป็นร่างที่2กลายเป็นอาวุธที่เหมือนกับหอกรวมกับขวานความสามารถของขวานนะครับคือลบสถานะผิดปกติและคล่องแคล่วแต่จะไม่สามารถใช้ skill ของดาบได้ เลเลยใช้ขวานต่อเลือดมันไปเรื่อยๆจนสะสม damage เมื่อ damage ครบอีกครั้งเลจึงได้เปลี่ยนกลับไปเป็นดาบเพื่อจะใช้ Vengeance is Mine แต่เจ้ายักษ์เนี่ยมันกลับอ่านออกและจะเผาเลไปด้วยเลย จู่ๆมีกระสุน MBO ของมือสังหารซูพิเลียคนที่ PK เล ไประเบิดไฟของเจ้ายักษ์เนี่ยทำให้เลสามารถปลิดชีพเจ้ายักษ์ที่เป็น UBM Monster ได้นะครับ เลจึงถามมาลีว่าเห็นมือสังหารซูพิเลียเปล่ามาลีบอกว่าเห็นเป็นผู้ชายที่ยิง MBO มาจากไกลๆและหายไปทางกิเดออน หลังจากจบเรื่องกลุ่มของเลได้ไปถึงกิเดออนเลยไปที่กิลนะครับแล้วก็รับรางวัลส่ง quest 30,000 ลิแต่ว่าค่าหัวเจ้ายักษ์ที่เป็น UBM Monster เนี่ยมันมากถึง1ล้านลิเลยหลังจากแบ่งเงินกันนะครับเลได้ไปลองปลอกแขนพิษที่ drop มาจากเจ้ายักษ์เนี่ยระหว่างทดสอบได้มี master ใส่ชุดมาสคอตเพนกวินเรียกตัวเองว่าด็อกเตอร์ฟลามิงโกฟลามิงโกได้เอายาที่บอกว่าเป็นยาล้างสถานะเนี่ยมาให้เลกินพอเลดื่มเข้าไปเนี่ยเลกลับมีหูสัตว์ขึ้นบนหัวซึ่งจะหายไปเองหลังจาก10 ชั่วโมงตอนที่4ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ดูแล้วชอบการพากย์สรุป spoil แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยครับกดแชร์กันไปเยอะๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนแล้วค่อยเจอกันในตอนที่5และตอนที่6ในคลิปถัดไปนะครับโอเคสวัสดีครับ